ทราบ แต่เราก็มองไปถ้ามันสะดุดตา ก็คือเลขนั้นเข้า เหมือนเขาดลจิตดลใจ หลวงปู่ดลจิตดลใจให้อะไรอย่างนี้นะ
เลขสะดุด
จ้ะ
สะดุดตา
สะดุดตา
คุณผู้ชมสวัสดีทุกท่านสวัสดี FC เด้อสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนนะครับวันนี้เดินทางมาที่เจนา เจนาขายก๋วยเตี๋ยวแม่นมากมากเจนางวดที่แล้วบนล่างเนี่ยครับ 9009 เต็มๆเลยครับเจนาก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับ ครับแอดเดินทางมานะครับเป็นสายบุญหลวงปู่สวงนะครับ เจนาสายบุญนะครับเดี๋ยวเราไปตามเลขเจนาก็ได้อีกแล้วนะครับวันนี้ว่าได้เม็ดเดียวอีกแล้วนะครับ เลขมีเลข มองเห็นเลยนะครับมองเห็นตัวเลขเลยไปทำบุญที่หลวงปู่สวงมองเห็นเลขเลย มองเห็นเลขเลยเราไปดูกันเลขอะไรครับ
รุ่นแม่พวกหนูยังไม่เกิดตอนแม่แต่งงานใหม่ๆกับพ่อ ก็คือเขาไปทำจังหันถวายหลวงปู่หลวงปู่มาอยู่ตรงนี้เป็นเดือนเดือน ตอนแม่ตอนพวกหนูยังไม่เกิดหรอก
จ้ะ
หนูก็เลยว่าถ้าถูกจะมา
อะไรนะ
จะพาแม่ไป จะพาแม่ไปวัดไพร
จ้ะ
ให้เขาไปเห็น อ่านคนที่ เหมือนว่าเขาไม่อยู่แล้ว
อืม
ก็แม่80กว่า90แล้วจะ90แล้ว
จ้ะ
ก็เลย นานแล้วหลวงปู่เสียก็ไม่เคยพาไป
อืม
ก็เลยเนี่ยวันนี้ว่างวดนี้ถ้าถูกจะพาไป
จ้ะ
สวัสดีจ้ะเจนาสวัสดีครับ
ดีค่ะ
เป็นจังไรงวดที่แล้วเป็นจังไงเนาะ
<laughs> งวดที่แล้วก็ได้อยู่90แต่ได้ไม่เยอะหรอกได้สองคนกับแม่ก็60 บาท
งวดที่แล้วจำได้ว่าใครอยากถูกซื้อเอาเนาะ
จ้ะใครอยากถูกก็ซื้อเอา
ตัวเดียวใช่ไหม90
จ้ะงวดที่แล้วให้90ก็โค้งสุดท้าย
อ๋อ
โค้งสุดท้ายก็17
กับ90
จ้ะ
ตามเลขเก่า
ไม่คืองวดนี้อันนี้
เอางวดนี้ก็คือได้แล้ว
จ้ะนี่ไงงวดนี้
งวดนี้ได้ยังไงนะเราให้ฟังนิด
นี่ขึ้นไปข้างบน ไปไหว้เอาดอกไม้ดอกดาวเรืองไปถวายหลวงปู่
จ้ะ
ก็เลย เห็น ที่เดิมๆแหละที่เคยได้เลย แล้วก็เลยได้เลขนี้มา
เห็นยังไงเห็นที่
เห็นเป็นตัวเลขเลย
หลวงปู่สวงบ่
จ้าข้างบนมณฑปมันจะเป็นเบอร์โทร
มัน โอไปขึ้นไป
จ้าขึ้นไป เอาดอกซื้อดอกดาวเรืองไปถวายหลวงปู่แล้วก็ไปขอพรแล้วก็ลอด สามรอบ จ้า
ลอดสามรอบ
จ้า
ก็มองไปจะเห็นเลขเหมือนเดิม
จ้าเห็นที่เดิมแหละ
มันไม่ใช่เลขเดิมเลขเปลี่ยนแล้วนะเลขใหม่
ไม่ไม่ก็ที่เดิมที่เดิมที่
แต่เลยไม่ใช่เลขเดิม
จ้ะแต่ไม่ใช่เลขเดิม ที่เดิมแหละแต่ไม่ใช่เลขเดิม
ครับ FC ฟังเอาเด้อไม่แน่ใจว่างวดที่แล้วมีคนถูกเยอะนะครับ เจนานะครับ
<laughs>
เจนาก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับ
จ้ะ
คือหลังจากเห็นเลขแล้วมีฝันอะไรไหมงวด
ก็ ฝันอยู่ ฝันว่าได้ไปเข้าแถวเอาขนม
ฝัน
ขนมก้อนใหญ่เท่านี้
อ๋อ
นมกรวยนะ
ขนมโกรย
จ้ะนมกรวยทุ่มลง
ภาษาไทยเรียกอะไรขนมโกรยนี่
ขนมก้อนบ่
ขนมก้อนไม่แน่ใจน่าจะใช่มั้ง
จ้ะขนมก้อนหรือขนมไข่หงส์
ขนมโกรยนะ FC นะครับ
นมกรวยนะภาษาเขมรนะ
จากเป็นขนมโกรยเอสเกิดภาษาไทยผมรู้แล้วไอ้ก้อนๆนั่นแหละกลมๆกลมๆมาเลขศูนย์นั่นแหละครับ ฝันว่าได้เข้าแถวไม่ใช่เลขนี้เรียงแถวจอแถวเราออกแล้วมั้งเนี่ย
<laughs> ก็ฝันว่าไปเข้าแถวเอาขนมกับเขา
นี่เลยเลข
ก็ยังได้กินอยู่
นี่เลยเลขมีแค่นี้บ่
จ้า
อ๋อ
มีสองเลขเลยแต่ว่าถ้าใครไม่ชอบสามตัวก็ไม่ซื้อก็ได้สามตัว
อันนี้สลับ เอาให้ดูเลย
เอาแต่สองตัวก็ได้
มีอะไรบางอย่างเดียว
สลับสลับเอา
เจนานะครับแม่นมากเจนา อันนี้378เนาะ
จ้า
378กับ078แล้วก็8 857นะครับแล้วก็57
จ้า
2ตัว
จ้า
เลขอาจจะเยอะนิดหนึ่งเนาะอันนี้
78 จ้า
เลข
เพราะไม่เยอะหรอกแค่สองตัวเอง เห็นไหมนี่นี่ไง
ตัวเดียวกันใช่ไหม
ก็อันนี้ กับอันนี้ตัวเดียวกัน
ตัวเดียวกันอ๋อ
อันนี้ตัวเดียวกัน แล้วก็เวลาเราซื้อสองตัวก็นี่ไง57 75แล้วก็8778แค่นี้เองสองตัว
ครับก็ไม่เยอะเนาะ
จ้าไม่เยอะ
ครับเลขเจนาคนดวงเฮงนะครับ
จ้า <laughs>
ทุกเลขจน นับไม่ถ้วนนะนี่ มีไหมงวดนี้ถ้าใครอยากถูกซื้อเอาไหมอีกไหมงวดนี้
งวดนี้ใครอยากถูกซื้อเอา
อยากถูกซื้อเอา
จ้า
อยากถูกซื้อเอา
อยากถูกซื้อเอาด้วยนี่ สลับเอาจับคู่สลับเอา
อยากเมาดินเอง อยากถูกซื้อ
<laughs> ก็อย่าซื้อเยอะซื้อ20-30 บาทพอ
เวลา
เจ้าแม่หวย <laughs> อะไรนะ คนที่ฝันนั่นแท้ๆยังได้25 บาทเลย <laughs> ได้25
งวดที่แล้วนะ
บาทไม่ได้เยอะ
ได้น้อยนะครับซื้อน้อย
จ้าซื้อน้อย
ถ้าซื้อเยอะไม่ถูก
ถ้าซื้อเยอะไม่ถูกซื้อ
มันเป็นยังไงดวงไม่ได้เลย
ดวงเราไม่ได้เยอะ จ้าซื้อน้อย
ก็ต้องอาศัยดวงด้วยเนาะ
ซื้อ20-30 บาท50 บาทก็ได้อะไรอย่างนี้
อันนี้เขาเรียกว่าต้องอาศัยดวงด้วยนะไม่ใช่ว่า
จ้า
ครับเจนานะครับ ก็วันนี้เป็นวันวิสาขบูชาได้ไปถวายดอกบัวด้วยรู้สึกยังไงเนาะ
ดอกดาวเรืองจ้ะ
ดอกดาวเรือง
ช่วงนี้จะได้ดอกดาวเรือง
ดอกบัวไม่ได้ไม่มี
ดอกบัวยังไม่เกิด
ไปเวียนเทียนไหมวันนี้
วันนี้ไปวัดอยู่สวดมนต์ตอนเย็น
ตอนเย็น
จ้ะ
แต่ตอนเช้าไปแล้ว
ตอนเช้าไปแล้วสองวัดวัดนาสนวนกับวัดไพรพัฒนา
ครับ
วัดหลวงปู่สวง
แต่ตอนเย็นจะไปอีกวัดหนึ่งบอกหรือว่า
ก็ไปวัดนาสนวนสวดมนต์
อ๋อวั ดเจ้าของ
วัดบ้านเจ้าของ
จะมีโค้งสุดท้ายไหมครับเนี่ยเจนา
ยังไม่รู้เลยโค้งสุดท้าย
ก็รอติดตามเอาเนาะ
เดี๋ยวนู่นต้องรอดูยังไม่รู้เหมือนกัน โค้งสุดท้าย <laughs> ไปบุกแต่โค้งสุดท้ายบ่
เวลามีโอกาสได้ไหมหรือว่าส่วนใหญ่ก็จะไม่
ส่วนมากก็จะ คือครั้งเดียว ครั้งที่สองมันแล้วแต่บางงวดบางงวดก็เข้าบางงวดก็ไม่เข้า
เลขที่เห็นมันเห็นแบบชัดมากไหมเลขที่เห็น
ชาร์จ
มันขึ้นเองหมดเลขที่เห็น
จ้ะ มันเป็นตัว เขาเขียนไว้เหมือนว่าเบอร์โทรศัพท์อย่างนี้นะ มันเป็นเบอร์โทร
มาถึงใจเลย
จ้ะ
สะดุดตามาถึงใจ
<laughs>
ทำให้เราชอบ
จ้ะ
ก็
แต่บางครั้งก็เข้าเหมือนบางครั้งก็ฝัน มันแล้วแต่ มันบอกไม่ถูกมันแล้วแต่
แต่ยังไงก็ต้องได้ทุกงวด
จ้ะ
ถ้าใคร
ยังไงมันก็ได้ ก็อย่าซื้อเยอะเดี๋ยวเสียใจ
ครับ
ซื้อ20-30 บาท
แต่เจ้าของซื้อไว้แล้วใช่ไหมเจนาซื้อไว้แล้ว
จ้าซื้อแล้ว25 บาทวาสนา25 บาท
วาสนา25
จ้าวาสนา25 บาท
ดีกว่าไม่ได้อะไรเนาะ
จ้าก็คนเล่นเนาะได้ไหม <laughs> ก็คนชอบ
ครับ
ชอบ
ถ้าใครอยากติดตามเลขเจนาจะตามให้ทุกงวดนะ ย้ำว่าเข้าจนนับไม่ถ้วนแล้วตอนนี้ ตั้งแต่มาเข้าตลอดพิษรุดแค่ครั้งเดียวเนาะ
<laughs> จ้า
ที่มาตามรุดครั้งเดียวเนาะ
จ้า
ครับนอกนั้นเข้ามาตลอดนะครับดูคลิปได้นะครับ เจนาก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับ
<laughs>
ก๋วยเตี๋ยวอร่อยๆนะครับที่นี่นะครับมา
อร่อย อร่อย ผ่านมาก็แวะมาด้วยเด้อ
กลับมากินได้นะครับ
จ้าวันหยุด เทศกาล
ครับมาทางนี้นะครับ
จ้ามาไหว้หลวงปู่ก็แวะมาทาน
มาถามดูว่าเจนาอยู่ตรงไหนนะครับ
ก๋วยเตี๋ยว อยู่หน้าตำบลจ้า
ถ้าคุยถูกใจได้ ฟรีนะครับ
จ้า
ครับ
<laughs> ถ้าถูกก็อย่าลืม
ก็นี่
มาซื้อดอกบัวดอกดาวเรืองถวายหลวงปู่ด้วยกันนะ
ด้วยกันใช้เนาะใครมีโชคลาภก็เริ่ม
จ้า จ้า
ซื้อดอกบัวถวายหลวงปู่ด้วยกันนะครับ
ถ้าหน้าดอกบัวก็ซื้อดอกบัวถ้าหน้าดาวเรืองก็ซื้อดาวเรือง
ร่วมถวายหลวงปู่สวงด้วยกันนะครับ
จ้า
ทำทุก
ทุก
เดือนเดือนละ2 ครั้งบ่
เดือนหนึ่งถ้าบางทีก็4 ครั้งบางทีก็3 ครั้ง
โอ้โห
ว่าสองงวด สั่งแล้วเขาไม่ได้ สั่งแล้วเขาไม่ได้เก็บเขามัวแต่ไปปลูกงวดที่แล้ว สั่งแล้วเขามัวแต่ไปปลูกมันเขาไม่ได้เก็บให้ ก็เลยไม่ได้เอาไป
มีไม่เดือนไหนที่เราไม่ได้ถวายมีไหม
ไม่มียังไม่ได้ก็3 ครั้ง ยังไม่ได้จริงๆคือ3 ครั้ง
แล้วเงินที่ได้ไปซื้อนี่ได้มาจากไหนจากขายก๋วยเตี๋ยว
ก็ซื้อก็เงินทำงานหรือเงินถูกเลขอะไรอย่างนี้
ถูกเลขบ้างแต่ส่วนมากจะได้จากถูกเลขบ่อย
จ้ะ จ้ะ
เนาะ ดวงเฮงจริงๆนะ
<laughs>
คาถาหลวงปู่บอกว่าไงนะยิ่งให้ยิ่งได้บ่
จ้ะ
ออยเตียนเมียนบาน
โอยเตียนเมียนบานโอยเตียนสรูล
ออยเตียนเมียนบานออยเตียนสโรลยิ่งให้ยิ่งได้
จ้ะ
ให้ทานแล้วมีความสุขอ๋อ
จ้ะ
ก็เลยเป็นเหมือนคาถาหลวงปู่เลยเนาะ
จ้ะ
ออยเตียนเมียนบานออยเตียนสโรลนะครับ
จ้ะ
เจนาต้องขอบคุณเจนาด้วยนะครับ มีอะไรจะฝาก FC ไหม
จ้ะ
FC ให้ติดตามเยอะอยู่
วัน เดี๋ยววันไหนถ้าสมมติว่างวดนี้ถูกเนาะ
จ้ะ
ก็จะพาแม่ไปวัดหลวงปู่ เพราะ
แม่เป็นยังไงบ้างแม่เขายัง
แม่ก็สบายดี
แม่อายุเท่าไหร่แล้ว
แม่88แล้วแกไม่เป็นโรคอะไรแกเคยทำอาหารจังหันถวายหลวงปู่สวงเขาจะรู้ดี
แม่88
แม่เพราะคนที่ทำอาหารจังหันถวายหลวงปู่สวงไปหมดแล้วไปบ้านเก่าหมดแล้ว
ออกไปบ้านเก่าหมดแล้วเหลือแต่แม่
เหลือแต่แม่แม่ก็แก่มากแล้วแต่แม่ไม่เป็นโรคอะไร ไม่มีโรคแกรวยรวยสุขภาพ แม่รวยสุขภาพ
โอ้ ก็คือเคยทำอาหารถวายหลวงปู่สวง
จ้ะตอนที่แม่รุ่นตั้งแต่แต่งงานใหม่ๆยังไม่มีลูก พวกหนูยังไม่เกิด
ยังไม่เกิดใช่ไหม
จ้ะ ตั้งแต่แม่รุ่นตั้งแต่สมัย แม่ยังรุ่นอยู่
ตอนนั้นยังอยู่ที่ไหนเนาะยังหา
หนูอยู่จุดไหนของโลกไม่รู้ <laughs> จ้ะ
ที่เกิดไม่เจอ ก็คือเขาเล่าให้ฟังเรื่องหลวงปู่สวงแม่เคยเล่าให้ฟังไหมว่า
จ้ะ จ้ะ
หลวงปู่ยังไงบ้างตอน
แม่ แม่ แม่หนูก็ถามว่าแม่เอาหลวงปู่ไม่จับแขนจับขาแม่บ้างบอกจะได้โชคดี <laughs> แล้วแม่อธิษฐานยังไงแม่บอกไม่รู้นานแล้วจำไม่ได้ตั้งแต่รุ่น แล้วก็ เออ เอ๊ะอะไรเนาะแม่เล่าให้ฟังประจำแล้วเมื่อเช้าหนูก็ยังถามอยู่นะ
อ๋อแล้วแม่ก็อยากจะมาไหว้หลวงปู่สวงนะ
ถาม จ้าหนูแม่เขาอยากไปวัดไพร
แต่มาไม่ได้อายุมาก
แกเดินได้อยู่นะแต่แกเดินได้ทำนู่นทำนี่ได้แต่เขากลัวจะขึ้นบันไดไม่ได้บันไดสูง แต่ถ้าขึ้นไม่ได้ก็คือให้อยู่ข้างล่างแต่ถ้าขึ้นได้ก็จะให้ท่านขึ้นไป
อ๋อ ก็เลยรอว่าถ้าถูกเลข
จ้า
งวดนี้จะไปพา
งวดนี้จะไป <laughs> แล้ว เออ แม่บอกว่าอะไรเนาะ พอพูดแล้วก็ลืม
ครับก็เป็นเคยเจอหลวงปู่แล้วก็แข็งแรงกับหลวงปู่ศรัทธาหลวงปู่สวงมาก
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
ลูกสาวมาก็เลยต้อง เรียกว่า เอาอะไรถวายหลวงปู่ตลอดเนาะ
จ้ะ
โอเคครับขอบคุณ เจนามากเลยครับขอให้เฮงๆรวยๆปังๆงวดนี้เข้าอีกเด้อจ้ะ
จ้าสวัสดีค่ะเฮงๆรวยๆ จ้าสาธุ
อยากถูกซื้อเอาเนาะจ้ะ
จ้าอยากถูกซื้อเอาสลับ เลขซื้อเอา
สาธุสาธุก่อนหยุดก็ขอส่องอีกนิดหนึ่งแวบๆนะครับแคปหน้าจอดูนะครับสาธุครับสวัสดีครับผม
จ้า สาธุสาธุ จ้า <laughs>